โอเค สวัสดีครับวันนี้กับ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ากูนั้นไม่มีอะไรทำใช่ครับ <laughs> ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า geoguessr นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวเดาสถานที่ตาม Google Map เดี๋ยวไปเล่นให้ดูดีกว่านะครับ เล่น Single Player ไป อันนี้เขามีให้เลือกเราเอาเป็นคลาสสิก โอ้โห อืม เอาแบบไหนดี เอา easy medium เอา easy ก่อนเลยกันนะครับ คุณ get ready go start fifty minutes safe here โอเคครับ ได้ไปเลย อ่ะ โอเค ว้าว นี่มัน เกมนี้มันก็จะเป็นเกมแนวนี้นะครับ ก็คือ คือเขาจะสุ่มสถานที่มานี้มาแถวนี้ให้เราเว้ยเขาจะสุ่มสถานที่มาให้เรา จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดานะครับ ว่ามันอยู่แถวไหน อยู่อยู่แถวไหนใน Google Map อ่า โอเค ซึ่งโอเคมาเราไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เล่นเลย ดูจากภาษาเนี่ย อุ้ยดูยากว่ะที่เม็กซิโกไหม อยู่แถวเม็กซิโกเปล่าวะ ทุกคนว่าไหม หอยบ้านเมืองมันดู เออ มันดูเหมือน <laughs> พวก นักเลงพวกนักเลงเยอะเลยว่า บ้านเมืองดูอย่างนี้อู้คนสเปนกันเยอะว่ะ ภาษาออกแนวสเปน ไม่ก็โปรตุเกส มาคาโรส น่าจะสเปน ใช่ น่าจะสเปน ผมเดานะ เม็กซิโก <laughs> คุณหรือว่ามันอยู่แถวเวเนเวเนวะเวเนมัน อ่า ไม่รู้ เอาเม็กซิโกเลยกัน อ่ะ เม็กซิโก เม็กซิโก ตรงนี้ โอ้โห นี่อยู่ไหนวะ เม็กซิโกแถวตอนเหนือว่ะ ไป ไปกัน ต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อืม แถวนี้ มันก้ำกึ่งระหว่าง ต้องดูเลน ต้องดูเลน เออ เลน อันนี้คือไม่ใช่เลนแบบบ้านเราเนาะ อืม น่าจะอเมริกา ดูแล้วน่าจะอเมริกา ใช่ป่าวะ อืม ตึกสูงๆแบบนี้ กูว่ามีอเมริกาชัวร์แต่รัฐไหนอันนี้ไม่รู้ ใช่ครับ กูไม่รู้ หรือว่าจะเป็นโฮไอโอ มีแต่เรื่องประหลาด อืม เออ สรุปยังไงดี เวลาหนึ่งนาที อืม เดี๋ยวมันคุ้นๆตำรวจมันดู มันของอังกฤษวะ สรุปนี่คือมึงอยู่อังกฤษหรือกูอยู่อเมริกากันแน่เนี่ย กูดูจากรถกูว่าแม่ง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันเหมือน นี่มันอังกฤษ นี่มันอังกฤษแน่ๆเลยไอ้ไม่ใช่อเมริกานี่มันอังกฤษกูว่าแถวลอนดอนใช่ไหม เลนอย่างนี้เนี่ยใช่แน่นอนอังกฤษเนี่ย ลอนดอนแถวอ่ะเดาตรงนี้กัน โอ้โห ไอ้นี่มันโคตรใกล้เลยกูว่าแล้วเป็นอังกฤษ โอ้โหว่าแล้วไอ้นี่ มาครับไป ด้านต่อไปอู้ อืมถนนถนน มันอยู่แถวบริเวณสักมันอยู่แถวบริเวณนี้แบบว่าพวกเซอร์เบียพวก โรมาเนียพวกนี้อ่ะมันใช่ป่าวะ หรืออเมริกา มัน อืม แต่ตึกอย่างนี้อเมริกามันมีไหมวะ ประเทศบ้านเขาจะดูสวยแล้วถนนมันจะไม่ แล้วบ้านเมืองมันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้สักเท่าไหร่ ผมเดาว่าอยู่แถวบริเวณนี้แหละเนี่ย แถวบริเวณนี้เนี่ย พวกเซอร์เบียพวกนี้แล้วตึกตึกมันดูเป็นคอมมิวนิสต์ <laughs> อันนี้เอาตรงๆนะเพราะว่าถ้าเป็นคอมมิวนิสต์ถ้าเป็นคอมมิวนิสต์ในประเทศยุโรปสมัยก่อนมันจะสร้างตึกประมาณนี้แหละ มันเป็นหอพักประมาณนี้เลยให้เดานะ ถ้ามันดูใกล้ภาษาล่ะภาษา ไม่แน่ใจอ่ะเอาโรมาเนีย แถวอ่ะอันนี้ด้วยกันใช่ไหมวะ เอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยสเปนโอ้โหโคตรไกล กูเดาไปสักไกลเลยมา เหมือนเท่าที่เห็นเหมือนผมเล่นได้ห้าเล่นได้ทั้งหมดห้าประเทศ ฉะนั้นกูก็มาถึงถึง ฝรั่งเศสแน่นอน ใช่แน่นอนครับอย่างเงี้ย เมือง ดูหรูหรานี่มันฝรั่งเศสอืม มันผู้ดีผู้ดีมันต้องอังกฤษดิ ไปปารีสครับต่อปารีสเลย Are you kidding me? อ่าบาร์เซโลนา โหกูเดา กูเดาผิดกูเดาซะแม่งโอ้ เหี้ยนักภูมิศาสตร์ชั้นยอดนักภูมิศาสตร์ชั้นยอดมีเวลาแค่ไหนครับอ่ะกูเดาว่าเป็น กูเดาว่าอยู่อเมริกา ก็โอเคอยู่อเมริกาแต่มันอยู่ ที่อิลลินอยส์เลยโอ้ไปเกมต่อไปครับ กูไม่ได้เล่นแค่ห้าประเทศแล้วเหรอ โอ้กูเล่นได้เยอะโอ้เล่นหลายตาเลยกู โอเคมา ดูกันครับ อันนี้มัน บราซิลไหมภาษามันดูออกบราซิลไม่ก็แถวอาร์เจน มี เพราะว่าแถวบริเวณอเมริกาใต้แหละดูเด้อ น่าจะบราซิลนะ เดาเอาครับใช้ เม็กซิโก โอ้โหห่างกันโคตรไกล เจ็ดพัน กิโลเมตร อะไรเนี่ยเอาเสร็จแล้วเหรอ upgrade to pro ไม่ได้วะ โอเค ปิด ออกเลย อ่ะเล่นอีกรอบหนึ่งโอ้ upgrade to pro เอาเอาเข้าไปกลับไป โอเค โอเคครับมาเล่นต่อเลยอันนี้ผมเหมือนค้างไว้อยู่นะ เอาอัปเกรด ขอ อะไรเนี่ยนี่ไม่ได้ upgrade to pro ซึ่งกูไม่มีตังค์โอเค คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วถ้าใครคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ากูไม่มีเงินกูอยากอัปเดตเป็นโปรอยู่แต่ว่าไม่ได้โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ see ya นะจ๊ะ